ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยไฟตรงนี้ด้วยไฟตรงนี้ด้วยสุดยอดมากเลยนะ <laughs> เอออยู่เป็นกำลังใจกันนะวันนี้ สนุกไหมคะเมาหรือยังเนี่ย
ครับ
ยังยัง
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมครับผม
<laughs>
<laughs> อ่าที่ชอบงานเพลงไหนแนะนำกันขึ้นมาได้แล้วกันนะครับผม
ค่ะ ตกใจ
อาจารย์
<laughs> โหแกล้งนักร้องดิ
อาจารย์ อาจารย์นะอาจารย์แกล้งแกล้งหยอกแกล้งหยอก
แกล้งหยอกแกล้งหยอกนะ เดินผ่านไปผ่านมานะคะถ้าเมื่อยด้านนี้นะคะเชิญด้านหน้าได้นะคะโต๊ะยังว่างวันนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะคะ
ครับผม
มีเบียร์เย็นๆนะเหยื่อแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเอง
อ่า
อยู่กับเรานานๆนะคะเบียร์ยังมีอีกเยอะเลยนะคะวันนี้เบียร์รสชาติอร่อยมากเลยนะคะหนูยังไม่ได้กินหรอกหนูพูดไปงั้นแหละ
ครับผม โอ้ย แล้วก็มีป้าป๋าใจดีมอบมาให้
เอ้ รู้สึกคอแห้งนะ อ่ะ อยากเต้นแล้วอยากเต้นแล้ว
บางครับบางคนยังไม่กล้าเข้ามา
เอาขยับเข้ามาขยับเข้ามาขยับเข้ามานะคืนนี้
ขยับ ครับผมสวัสดีพี่ๆด้านหลังด้วยนะครับผมนะสวัสดีฮะขยับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้คุณพี่นะครับผมนะกลัวจะเหงา
น่ารัก ค่ะ
อ่าขยับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับผมมาสร้างความสนุกนี่เลยมาแบบพี่ๆนะครับผมนะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนะ
สนุกมากๆเลย
อ่าย้ำอีกครั้งแล้วกันโต๊ะไหนเบียร์หมดสั่งเบียร์กันต่อกันได้นะครับผมนะเรางานของเราเลิกประมาณเที่ยงคืน
ได้ค่ะ
นะครับผมยังไงก็ขยับขยายกันเข้ามานะครับผม
ได้ ค่ะวันนี้มีเบียร์เย็นๆนะคะวันนี้
ครับผม
อร่อยมากๆเหยื่อแค่สองร้อยบาทหรือว่าไม่จุใจนะเอาเป็นเทาไปเลยนะคะคืนนี้อยู่ยาวๆยันงานเลิกเลยนะคะเทาละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อ่า ครับผมพร้อมนะครับผมนี่เลยสาวเชียร์เบียร์
สุดสวย
นะครับผมสุดสวยสวยที่สุดนะครับผมนะ ก็เห็นอยู่คนเดียวนะครับผม
สวยสวยขนาดใส่แมสยังสวยเลย
อ๋อ อ่า
เอ อสุดยอดต้องต้องหนึ่งต้องหนึ่งเหยียดแล้ว
อันนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ยเห็นยกหลายแก้วแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะในช่วงนี้สานต่อเลยแล้วกันนะครับผม
ค่ะมา สนุกกันต่อกับผลงานเพลงเร็วๆในช่วง